ค่ะมาที่นักแสดงสาวสุดน่ารักดีกว่านะคะสาวญาญ่าออกสื่อหลังโชว์
ค่ะ
skill อุ้มน้องแอบิเกล
อา
ชาวเน็ตบอกอืมได้กลิ่นความเป็นมาดามมาดาม
มัมหมี่แล้วอ้อเป็นคุณแม่ได้เลยนะเนี่ย
มัมหมี่ตัวแม่มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ อ่ะมาเลยละกันค่ะเพราะเห็นจากลีลาตอนเลี้ยงน้องแอบิเกลแล้วภาพความเป็นคุณแม่มันมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพูดง่ายๆว่าอุ้ยถ้าถึงเวลามี baby เป็นของตัวเองจริงๆนะหนุ่มณเดชน์ก็คงสบายใจหลายอย่าง
เธอดูอุ้มเข้าเอว
จริงคล่องอะ
ขนาดนั้นนะคล่อง
ก็คือแบบ
คล่อง
แล้ว
คล่องตัวเลยอ่ะเออ
เออปุ๊บปั๊บเออ
รู้เหลี่ยมรู้มุม
แหมโดนหวานใจอวยยศสักขนาดนี้สาวญาญ่าก็เลยรีบตอบเรื่องที่ผ่านนักมานะคะว่าสื่อก็ถามมาเนี่ย
เออ
ส่วนตัวนะด้วยการออกตัวว่าถ้าพูดถึง skill
ค่ะ
ความเป็นแม่ยังไม่ถึงขั้นที่แม่ณเดชน์จะชมหรอกนะคะมองตัวเองตอนนี้ว่ามีแต่ skill ความเป็นเพื่อนเจ๊เกลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
เออ
แต่ถ้าถึงเวลาที่ต้อง up level เป็นคุณแม่เมื่อไหร่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำหน้าที่นี้ได้ดีแน่นอนแต่ก็ย้ำผ่านสื่อนะคะว่าเรื่อง baby ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะคุณพี่แล้วก็ยังไม่ต้องลุ้นด้วยค่ะอยากให้ไปช่วยลุ้นนี่จัดงานแต่งให้เรียบร้อยก่อนดีไหม
เออ ให้ได้แต่งก่อนนะ
เออ ฉันแต่งให้เสร็จ
เออ
เออ
ก่อนนะ
เอาอันนั้นก่อนดีกว่านะคะไม่อยากข้ามขั้นตอนคุณพี่ค่ะ
วันนั้นหนูใส่ส้นแบบห้าห้านิ้วได้อะ ก็สั่นนะคะก็สั่นนะคะ ก็คิดเสมอว่าถ้าเราทำลูกเขาตกเราไม่ น้องน้องใช่เราจะเอาคืนให้เขาไม่ได้ค่ะ อืมก็ก็รู้สึกว่าเราเราเราถึงจุดที่สามารถดูแลมนุษย์ตัวเล็กๆได้ แต่ว่าแต่ว่า แต่ในใจอะยังยังไม่อยากค่ะอือหือณตอนนี้นะ ยังรู้สึกว่าย่าเป็นเพื่อนแอบิเกลอยู่ <laughs> อยากเล่นกับลูกเพื่อนก่อน
โอ๊ย เอ็นด
อ่ะญาญ่าพูดแล้วนะคะสำหรับน้องเกลเนี่ยขอเป็นเพื่อนไปก่อนละ
ูค่ะ
ค่ะ
กันอ่ะสังเกตดูสักหน่อยท่าโพสเป็นยังไงอุ้ยแสบตา
แหวนคุ้น ๆ เออ
แสบตาค่ะคุณขวัญค่ะ
แหวนโอ้โห
อันอัน อันนี้แหวนในละครหรือแหวนในชีวิตจริงคะ?
แหวนในชีวิตจริงค่ะคุณขา
เอามาใส่ถ่ายละครไปเลย
นี่คุณผู้ชมบอกเลยชุดส่งคนคนส่งแหวนอีกทีนึงโอ้ยมันเลิศจ้ริงๆนะคะ
โอ อา คุณผู้ชม
อืมอยากเห็นงานแต่งเนาะ
มาดูข่าวนี้ดีกว่าอยากมี
ค่ะ
ค่ะ
แฟนไหม?